สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับบันไซ Channel นะครับ ก็ตอนนี้มาเล่นเกมเดิม ที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ คือนักชนไร้ที่ตินะครับ ก็แสดงว่าผมจะมาสร้างประวัติศาสตร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ใครพร้อมชนแล้วก็เริ่มกันได้เลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้สร้างประวัติศาสตร์กันเถอะ ว่าแล้วโฆษณา ไอเกมปัญญาอ่อนนี่ออกไป ไม่เกี่ยว พร้อมนะครับ 1 2 ไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเขาได้กลับมาได้ซ้ายรถสีส้มซ้ายซ้ายซ้ายแล้วเขาก็เริ่มเหาะเหินเดินอากาศ แล้วก็เริ่มกันโอ้โหเขาบินเลยนะครับแล้วก็กระโดดครับต่อไปแล้วก็ฉีดในตัดเต็มที่นะครับเสร็จแล้วก็กระโดดเหาะเหินเดินอากาศซ้ายนะครับเสร็จแล้วเขาก็เฉียวด้านซ้ายของบังเกอร์ไปนะครับแล้วก็มีรถปิวมาแล้วนะครับ แล้วเขาก็โอ้โหเฉียวไปแล้วนะผมคันที่สองด้วยทำการเหาะเหินเดินอากาศอีกรอบโอ้นะครับ แล้วเขาก็ตายนะครับสกอร์ที่332นะครับ ซึ่งผ่านไปแค่4คนเองนะครับ โอ้ยผมอยากจะปิดเน็ตเล่นจริงๆเลย แต่ก็นะครับ ถ้าปิดเน็ตผมไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับไอตัวรีวิวนะครับ ซึ่งผมไม่ชอบเลยพวกที่มันนะครับ ผมจะเร่งความเร็วให้ได้สูงที่สุด เสร็จแล้วก็จะเฉียวของบังเกอร์ไป เสร็จแล้วก็จะเหาะเหินข้ามหัวของไอ้รถคันนี้ไปนะครับในตัดเต็มที่นะครับ เสร็จแล้วเราก็บินข้ามรถไฟขบวนนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ไปอย่างเท่แซงซ้ายนะครับแล้วก็แซงขวาแซงขวาไม่ได้ แล้วก็เหาะข้ามเลยนะครับ ครับคุณตรงต่อไปต้องร้องเพลงตรงต่อนะครับ ผมนึกว่ามันจะเริ่มข้างหน้า เสียงนี่แบบจริงๆโอ้นะครับเอาละครับไปกันต่อนะครับข่าวนี่แหละครับ เริ่มเร่งเลยตัดเสร็จแล้วก็แซงด้านขวานะครับแซงด้านขวาแล้วก็เหาะข้ามรถไฟค้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีอาการตรงไปเรื่อยๆอะไรเป็นอะไรกันปนหมดนี่นะครับเฉียวเล็กน้อยนะครับ มีอาการบักติดข้างกำแพงแล้วก็นะครับ โอ้ให้ตายสิครับกระตุกสุดๆเลยโอ้นะครับเฉียดไปหนึ่งคันเลยนะครับตรงต่อไปตรงต่อไปแล้วก็กระโดดข้ามนะครับ ไม่มีปัญหาครับแต่เรื่องหลบรถเนี่ยแหละครับปัญหาหนักเลย เฮ้ย บักได้ที่นะครับ แล้วก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะครับ ซึ่งเกลียดมากที่สุดเลยนะครับ อะไรก็โฆษณาเนี่ยครับ ผมน่ารำคาญจริงเลย เสร็จแล้วก็มีอะไรไม่รู้โหลดอยู่ อ๋อ เบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ 3 แอปพลิเคชันอัปเดตผมไม่เอาครับ ติดตั้งครับ ผมไม่ติดตั้ง เอาละครับ ไปต่อครับ ลุยแล้วนะครับ ตรงต่อไปนะครับ ลาแล้วนะครับ ล่าฝันไป โอ้โห เฉียดไปเล็กน้อยนะครับ สามคันแล้วนะครับ คันที่สี่เกิดอะไรขึ้น นอกจากหล่นลงมาทับ ด้วยสกอร์ที่ 200 กว่านะครับ ประวัติของนักชนนะครับ เขาบอกว่ามีความฝันก็คือต้องการ โอ้ย อะไร ออกไปไกลๆส้นตีนนะครับ โอ้ ตรงไป เฉียดหนึ่ง ทำไมมันแหลกๆงี้วะเนี่ย โอ้ โอ้ย โคตรแหลกเลย มันอะไรนักหนาเนี่ย โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไปหมดเลยนะครับ เร่งเครื่องหนีครับ แล้วก็กระโดดข้ามนะครับ อย่าชนครับ โอ้โห ชนจนได้นะครับ ที่ 309 นะครับ ฮะ แล้วก็กากบาททิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็จบการนำเสนอนะครับ ใครต้องการสนใจนะครับ ก็โหลดได้นะครับ แอดมา Highway Attack นะครับ ก็แค่นี้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ หวัดดีครับทุกท่านครับ